ตามที่กองประชาสัมพันธ์ สำนักงานเลขานุการกองทัพบก ได้แถลงข่าวการรับมอบโดรน และแอนตี้โดรนจากมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดิน มูลค่ากว่า หกสิบ ล้านบาท เสริมศักยภาพภารกิจป้องกันชายแดนไทยกัมพูชา ในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ณ ห้องรับรอง สองหนึ่งหนึ่ง กองบัญชาการกองทัพบก พลโทบุญสิน พาดกลาง แม่ทัพภาคที่สอง เป็นผู้แทนกองทัพบก พร้อมด้วยคณะผู้บังคับบัญชาของกองทัพบก รับมอบระบบต่อต้านอากาศยานไร้คนขับ จำนวน สิบห้า ชุด มูลค่า สามสิบสองล้านหนึ่งแสนบาท อากาศยานไร้คนขับสำหรับสำรวจและบรรทุกสัมภาระ จำนวน สี่สิบเอ็ด ชุด มูลค่า สิบสี่ล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท และอากาศยานไร้คนขับสำหรับลาดตระเวน สองสิบ ชุด มูลค่า สิบสามล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่น บาท จากมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดิน รวมมูลค่า หกสิบล้านสี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท โดยมีอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์ ประธานมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดิน พร้อมด้วยคุณสุรวิทย์ วีรวรรณ รองประธานมูลนิธิ และอาจารย์คมสันโพคง นักวิชาการด้านกฎหมายมูลนิธิ เป็นผู้แทนมอบ ซึ่งเป็นเงินที่ได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องประชาชน ร่วมสมทบทุนในโครงการผลิตโดรนชนิดพิเศษต่างๆ ผ่านมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดิน เพื่อลดการสูญเสียของทหารหาญในการลาดตระเวน และเพิ่มสารยานุภาพโจมตี และป้องกันตัว จากการรุกล้ำพื้นที่ผืนแผ่นดินไทย ซึ่งทางมูลนิธิได้ดำเนินการจัดหาโดรนและแอนตี้โดรนมาอย่างต่อเนื่อง จากพลังน้ำใจของคนไทย ที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการปกป้องอธิปไตยของชาติ รวมเป็นเงินกว่า เก้าสิบสาม ล้านบาท นอกจากนี้คุณจิตนาถลิ้มทองกุล ผู้แทนคุณสนธิลิ้มทองกุล ได้มอบหลวงปู่ทวดจากห้องพระบ้านพระอาทิตย์ รวมทั้งมอบพระนารายณ์ทรงสุบรรณรุ่นพิทักษ์แผ่นดิน ซึ่งทางคุณสนธิและคุณจิตนาถได้ร่วมจัดสร้างขึ้น เพื่อมอบให้พี่น้องคนไทยที่ร่วมบริจาคเงินสนับสนุนกองทัพภาคที่สอง และทางคณะอาจารย์ปานเทพ ได้มอบยาดมสีเทพ จำนวน สองพันห้าร้อย หลอด มูลค่า หนึ่งแสน บาท ตลอดจนภาคเอกชนต่างๆ ร่วมสนับสนุน อาทิสายรัดห้ามเลือดทูนิเก้จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ชิ้น ผ้าใบขนาดใหญ่ ยี่สิบ ผืน แป้งดินสอพองสูตรเย็น สี่ร้อย ซอง และยาหม่องน้ำมันเขียวจากกลุ่มจงรักแผ่นดิน มอบเสื้อยืดคอกลม สองร้อยห้าสิบ ตัว จากบริษัทโบลินยูนิฟอร์มจำกัด เต็นท์ขนาดใหญ่จากคุณสุธรรม และคุณกุลดีจันแจมจรัส มอบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป น้ำดื่ม ปลากระป๋อง ถุงยังชีพจากสมาคมรามัญยรัฐะจังหวัดสมุทรสาคร เป็นต้น ในโอกาสนี้แม่ทัพภาคที่สองได้กล่าวขอบคุณอาจารย์ปานเทพ และมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดิน รวมทั้งพี่น้องประชาชนคนไทย ที่เสียสละระดมทุนในการจัดหาอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อใช้ในการลาดตระเวนตามแนวชายแดน ซึ่งถือเป็นเครื่องมือสำคัญในการช่วยเหลือทหารในพื้นที่ ให้มีความปลอดภัยในการป้องกันการรุกล้ำอธิปไตย พร้อมให้ความสำคัญและส่งเสริมการจัดหาสิ่งอุปกรณ์ซอฟต์แวร์เหล่านี้จากฝีมือคนไทย ทั้งนี้จะรีบนำไปมอบให้กองกำลังสุรานารีดำเนินการวางแผนแจกจ่ายการใช้งานตามความเหมาะสม และขอยืนยันว่ากองทัพภาคที่สองจะทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาเหมือนเดิม และไม่ประมาทในการทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เนื่องจากเหตุการณ์ในปัจจุบันยังต้องเฝ้าระวังอยู่ทั้งสองฝ่ายในห้วงก่อนการเจรจาตามขั้นตอนต่อไป